กัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับการหนุนใจที่มาจากพระเจ้า วันพรุ่งนี้กำลังจะเดินทางมาถึงพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงปัจจุบันน่ะสิ่งที่เราต้องเผชิญ ปัญหาน่ะมันเหมือนเราอยู่ในชั่วโมงแห่งความมืดมิด เรารู้สึกว่าเราทุกข์เรารู้สึกว่าเราท้อแท้ เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการหนุนใจประชากรของพระเจ้าก็คือว่าให้เรียนรู้ในการอดทน ให้เรียนรู้ในการวางใจ และก็รอคอยในการช่วยกู้การช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าอาจจะไม่ได้มาในวันเวลาที่เราต้องการ แต่พระเจ้าจะมาในวันเวลาที่เหมาะสมที่จะช่วยกู้เราแบบทันเวลาเสมอ ขอให้เราได้วางใจในการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า และขอให้เราฝากมอบวันพรุ่งนี้ของเราให้อยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ถ้าวันนี้พระเจ้าสามารถนำเราผ่านพ้นมาได้ ในวันพรุ่งนี้พระเจ้าก็จะนำให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้เราได้มีกำลังกาย ขอให้เราได้มีกำลังใจด้วยถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า การร้องไห้อาจจะอ้อยอิ่งอยู่สักชั่วเวลาหนึ่งหรือว่าชั่วค่ำคืนหนึ่ง แต่ว่าความชื่นบานจะมาในเวลาเช้า ขอให้เวลาเช้าและความชื่นบานจะเดินทางมาถึงบรรดาประชากรของพระเจ้า